สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เจอกับ MixReview นะครับผม วันนี้ผม จะมาแกะกล่องนะครับ กล่องที่เป็นขาตั้งไอตัว ที่ครอบนะครับที่ครอบไอตัว เขาเรียกอะไรนะเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับเครื่องซักผ้าแล้วก็ เรียกว่าโถส้วมนะครับจะเป็นตามรูปอย่างนี้นะครับผม ตามรูปนี้เลยนะครับ พอดีผมจะเอาตัวนี้นะครับ มาครอบไอ้ที่เป็น เครื่องซักผ้านะครับผมได้วัดขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งมาแล้วนะครับแล้วก็ของก็มาถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูนะครับ แต่ก็ประกอบแล้วก็ เอาไว้ที่เครื่องซักผ้าแล้วก็เอาไว้ใส่ตัว เครื่องกรองน้ำนะครับเพราะว่าที่ซื้อไปที่แล้ว เครื่องกรองน้ำมันยังไม่มีที่ใส่ที่วางนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาครอบ เครื่องซักผ้านะครับเพื่อที่จะได้วางเครื่องกรองน้ำนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ จะเป็นยังไงประแกะแล้วก็ประกอบกันนะครับ กล่องก็จะ บรรจุมาดีนิดนึงนะครับแต่ว่า ใช้ กล่อง แข็งอยู่นะครับ โอเค ดูข้างในนะครับว่ามันเป็นเหล็กยังไง นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะ อย่างนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นขาตั้งนะฮะ เป็นสแตนบาย อันนี้เครื่องมือในการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เป็นวิธีการติดตั้งครับ นี่ มีบอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะประกอบตามภาพตรงนี้นะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ จะ ไปวางที่ไว้ที่กรองน้ำนะครับ ก็เป็นสแตนเป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็กแข็งแรงอยู่นะครับนี่ โอเคอันนี้ก็จะอธิบายเป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนก็ต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบกันเลยนะครับ ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ที่จริงมันมีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมวาง ที่กรองน้ำไปนะครับ มันก็เลยติดตั้งไม่ได้ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ นี่ เป็นชั้นอย่างนี้นะครับ ก็ฐานมัน โอเคอยู่นะครับนี่ ไว้กัน ไว้ของได้นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำอย่างนี้นะครับนี่ ตอนแรกผมไว้บน เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ เวลาซักผ้าแล้วมันเสียงดังนะครับ ก็เลย ย้ายไปไว้ตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากครับง่ายๆเลยครับ นี่โอเค ก็ใครที่กำลังหาตัว ชั้นวางอย่างนี้นะครับ ที่ครอบเอาไว้ครอบเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับ หรือว่าครอบไปตัวโถส้วมนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ถือว่าผ่านใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ โอเค วันนี้ก็ มาแกะแล้วก็มาประกอบไอตัวที่ครอบ ที่จริงมาครอบกับเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ครอบไว้เนาะ ไอตัวครอบเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไว้วางไอตัว เครื่องกรองน้ำนะครับ ก็ใครสนใจก็ หาซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ